สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าจาก Pim Pim UDON2UK พี่น้อง ทักทายยามมื้อแลงค่ะพี่น้องค่ะข้าไปเลาะนะคะพี่น้อง สำบายดีกันทุกคนอยู่เนาะจ้าเนาะสาวพิมพ์ก็สบายดีเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งนำข่อยพี่น้อง น้องตู่ ไปได้อันปลาซิวแก้วมาให้สาวพิมพ์ สิหมกค่ะพี่น้องค่ะ หมกใบตองนี่ล่ะ <laughs> เครื่องก็ตำแล้วเรียบร้อยนะคะสิเอียบไว้ซะเกินนะคะให้เครื่องเข้าซะเกินนะคะพี่น้องค่ะ ให้เครื่องเข้า เนื้อปลาซะเกินเนาะมีฮอดอันลูกโดดบัดนี้เอ้า ลูกโดดใส่ลงไป ไปให้น้องตู่กับไป น้องแต่เนาะค่ะ กินเนาะค่ะสาวพิมพ์บ่กินเนาะลูกโดดมันเผ็ด <laughs> งามงาม สวยรวยเสียเหลี่ยล่างแล้ว ขี้ก็บ่ได้บีบได้พี่น้องขี้มันยังแซ่บนะคะพี่น้องค่ะปลาซิวน้อยเนาะค่ะเนาะ พี่พัดเราไปได้มาให้แล้วก็น้องตู่ส่งต่อมาให้สาวพิมพ์ค่ะพี่น้องค่ะสิเอียบเนาะค่ะ ก็สิใส่ ตะน้ำปลาแดกนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่แค่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ โอ้ย สิคนเครื่องเอียบไว้ซะเกินนะคะพี่น้องค่ะข้าแต่ไปเลาะบ่ได้อันเอียบไว้มื้อเช้านี่ ล้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องล้างแช่ตู้เย็นไว้ ก็สิอัน เอียบ ตะไคร้นะคะตะไคร้ หอมนะคะ กระเทียมนะคะ พริกนะคะตำใส่กันนะคะพี่น้องค่ะ สาวพิมพ์เอียบไว้จักหน่อยก่อนผักสาวพิมพ์ใส่ก็สิมีนี่ล่ะค่ะพี่น้องหอมผักชี นะคะเนาะแล้วก็ ผักอีตูนะคะผักอีตูงามๆใส่ตู้เย็นเมื่อคืนนี่มันละซ้ำพี่น้องซ้ำก็กินได้คือเก่านะคะ อันสุกแล้วแฮ่งซ้ำคักกว่านี้ <laughs> ขอแต่มันหอมนะคะพี่น้องค่ะ หอมและสะอาดก็พอแล้ว นะคะพี่น้อง กันนั่นล่ะค่ะ สาวพิมพ์เอียบไว้ก่อนนะคะเนาะพี่ มาพี่น้องมาห่อหมกปลา หมกปลาหมกปลาหมกปลาซิวเนาะค่ะ ผัวข่อย <laughs> ผัวข่อยโอ้ยเธอคือเป็นตัว exciting แท้ หมกปลาซิวน้อยนะคะสาวพิมพ์เอียบไว้เมื่อคืนนะคะเอียบให้มันเข้า สิมาปรุงเครื่องแล้วหมกเลยมันบ่แซ่บค่ะพี่น้องค่ะมันบ่เข้าเครื่องเข้าค่ายเนาะค่ะพี่น้อง หมก สาวพิมพ์บ่ได้มีเตาไฟนะคะสิหมกใส่แบบ เอาไอ้อบลมแหมค่ะพี่น้องค่ะ เอาหม้ออบลมนั่นแหม เครื่องอบลมเนาะ ห่อซะเกินนะคะพี่น้องค่ะห่อแล้วสาวพิมพ์สิเอาเข้าเครื่องอบลมนะคะ นี่ห่อที่สองนะคะก็บ่รู้ว่าสิโดนปานใดนะคะนี่สาวพิมพ์ก็สิเอาใส่จั่งซี้นะคะ ใส่เครื่องอบลมนะคะพี่น้องค่ะ แบบนี้นะคะเนาะ มารอบงกันนะคะเหลืออีก 2-3 ห่อนะคะพี่น้องค่ะ ห่อไปนำกัน แล้วก็มาทาเบิ่งว่า หมกออกมาแล้วมันสิแซ่บเป็นตาแซ่บบ่ สิได้ไปส่งน้องตู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะส่งน้อง สาวพิมพ์สิเอาใส่อบไว้ออกไปเดินนะคะ ออกไปย่างออกกำลังกายนะคะพี่น้องค่ะใส่ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง มี ได้ 4-5 ห่อแล้วล่ะ สูตรของสาวพิมพ์นะคะพี่น้องค่ะสูตรอีเมข่อยพระเฮ็ดเนาะค่ะ เอือบแล้วก็ เอาเอือบค้างคืนไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วค่อยเฮาค่อยมาหมกเนาะค่ะเฮาค่อยมา คันผู้ใดมีเตาถ่านเตานั่น ก็ย่างนั่นเอาเนาะค่ะเนาะ นึ่งมัน บ่หอม สำหรับคนที่ใส่ใบตองหมกเนาะค่ะพี่น้อง มันจะบ่ค่อยหอมให้หมกไฟหมกถ่านเฮานี่แหมหมกขี้เถ้าเฮาเนาะ มันจะหอมแซ่บเลยล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดหอมเบลอบลาโลด เดี๋ยวคันนั้น สาวพิมพ์ ถ้ามันสุกแล้วสาวพิมพ์สิให้เบิ่ง อีกเทื่อนะคะพี่น้องค่ะ ให้สาวพิมพ์ ห่อก่อนนะ ฟอยล์สิอยู่ข้างนอกนะคะเพราะว่าอบลมนะคะหมกอบลมเอาเนาะค่ะพี่น้องอบ เอาฟอยล์อยู่ข้างนอกให้มันซอยดันความร้อนขึ้นมาเนาะค่ะ คันสิเอาแต่ใบตองก็ได้เนาะค่ะสาวพิมพ์ย้านใบตองไหม้ก่อนจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องค่ะคันฟอยล์นี่มันสิบ่ไหม้เนาะค่ะมันสิหมอยู่ข้างในเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลย เฮ็ดแบบนี้เอา เพราะว่าสาวพิมพ์บ่มีหวดบ่มีหม้อนึ่งนะคะพี่น้องจ้า กินแบบสบายๆสไตล์ของสาวพิมพ์เองเนาะค่ะพี่น้อง คนที่อยู่เมืองนอก บ่มีใบตอง ก็เอาใส่ฟอยล์เอาเนาะค่ะสาวพิมพ์ก็ใส่ฟอยล์เอาคือกันเนาะค่ะ เฮ็ดแบบบ่มีใบตองก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วนะ ใบอ่อนของ ต้นไม้ชนิดหนึ่งโอ้ยสาวพิมพ์ลืมชื่อแล้วก็หมกได้เนาะค่ะพี่น้องเอามาหมก ปลาซิวคันอยู่เมืองนอกสาวพิมพ์ซื้ออยู่ ร้านแขกเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่ร้านแขก มันจะเป็นปลาซิวแช่แข็งนั่นแหละค่ะพี่น้องปลาซิวแก้ว แต่ว่ามันก็จะมีอยู่เนาะค่ะเนาะ แช่แข็งเขาเจ้าแช่แข็งมามันเป็นใน ปลาทางแขกนะคะทางไทยก็มีนะคะแต่ว่ามันจะแพงกว่า มันจะแพงสาวพิมพ์ว่ามันแพงคันอยู่ร้านจีนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิมพ์ก็ไปซื้ออยู่ร้านแขกนะคะจะเฮ็ดกินส้มปลา ส้มปลาน้อยหรือว่า นั่นสาวพิมพ์ก็ไปซื้ออยู่นั่นแหละค่ะมาเฮ็ดนะคะปลาจ่อมกุ้งจ่อมหยังประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยใบตองสาวพิมพ์ บ่ได้ตากแดดสาวพิมพ์ก็ใส่ไมโครเวฟเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะใส่ไมโครเวฟ สำบายสำบาย สไตล์เมียฝรั่งอย่างสาวพิมพ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะดัดแปลงใส่เอาเนาะค่ะ เตาอันนั้นเฮาบ่มีเนาะค่ะพี่น้อง เตาถ่านเฮาบ่มีเฮาก็ใส่จั่งซี้เอานะคะดีที่มีเครื่องอบลมอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ รู้สึกว่าบ่เห็นไอ้ พริกนะคะสาวพิมพ์ก็สิใส่พริกลงไปเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มันสุกเข้ามาเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่ามันสิแซ่บจำใดเนาะค่ะในสาวพิมพ์เป็นห่อสุดท้ายได้5ห่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่อยมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ยังบ่ได้สุกเลยนี่พี่น้อง สุกแล้วพี่น้องเอ้ยสุกแล้วเบิ่งแหน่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 เป็นตาแซ่บคักโอ้ยหอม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 ห่วยห่วยเลยล่ะจ้ะพี่น้อง พูดอะ โอ้ยผักหลายๆแหมยุบลงน่ะแหมเหลือแต่ปลา ผักตั้งหลวงตั้งหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่โอ้ย มาเด้อบัดนี้ ขอบคุณนะคะพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะเนาะ FC เก่า FC ใหม่นะคะหมกปลาซิวแก้วนะคะ หมกใส่ อิหยังก็ แอร์ฟรายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่ติดตามรับชมสาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะอยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้า โรคอย่าได้ภัยอย่าพานมารอย่าใกล้เด้อพี่น้องจ้าคิดสิ่งใดขอให้พวกท่านได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาจ้ะ งามคักพี่น้องเอ้ยงามคัก นี่แหละค่ะ สูตรของสาวพิมพ์ สูตรของแม่สาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะ เอือบค้างคืน เอือบไว้ซะก่อนนะคะพี่น้องค่ะ เอือบไว้ซะก่อนเนาะค่ะ แล้วยามมื้อเช้าเฮาจั่งมาห่อ จะนึ่งหรือหมกใส่ขี้เถ้าไฟก็ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆเลยเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง โรคอย่าได้ ภัยอย่าพาน มารอย่าใกล้เด้อ คิดสิ่งใดขอให้พวกท่านได้ดังความมุ่งมาดปรารถนา สมใจหวังดังใจหมายทุกประการเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆปังๆดังๆรวยๆกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ